ฮะ อะไรนะ ไปเกาหลีเหรอ มีออดิชั่นด้วย
โอ้ Kitty Live จัดกิจกรรมใหญ่ขนาดนี้
ว้าวเกาหลีเลย
โหอยากไปมากเลยอ่ะ
อุ๊ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่แพนเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ กับ Thailand Idol Competition 2017 ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา เสียงยังป๊อปแบบนี้พอจะไปเกาหลีกับเขาได้ไหมคะ ยังไงก็สู้ตายค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน
อย่างแย่นี่มีสิทธิ์หรือเปล่าคะ คงจะแก่เกินแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องๆที่เข้าร่วม Thailand Idol Competition 2017 ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยอยู่มีความสุขนะคะ
ยังไงก็สู้ๆนะคะ Thailand Idol Competition 2017 ไว้เจอที่เกาหลีค่ะ
ก็ขอส่งกำลังใจให้น้อง ๆ ทุกคนนะครับ ที่จะเข้าร่วมแข่งขันกับ Thailand Idol Competition 2017 ขอให้ไปได้ถึงฝัน ไปให้ถึงเกาหลี แล้วก็เป็นผู้ชนะด้วยนะ
นี่บอกเลยนะคะว่าใครที่ร้องได้แบบฝ้ายแล้วก็เต้นได้ด้วยเนี่ย สามารถเข้านะคะในการแข่งขัน Thailand Idol Competition 2017 ได้ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสดีแบบนี้นะคะ เพราะว่ารางวัลใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นของคุณก็ได้ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ